แอฟทักษอรตอบแล้วหลังไปร่วมงานเดียวกับทิมพิธาแม้จะไม่มีโมเมนต์ร่วมเฟรมกัน แต่ฝ่ายชายทักหาด้วยข้อความแบบนี้ ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ กับนางเอกคุณแม่ลูกหนึ่งแอฟทักษอรที่ถูกหลายคนยกให้เป็นคู่จิ้นกัน และอยากให้ทั้งคู่พัฒนาความสัมพันธ์กันทว่าทีมแอฟก็ได้ออกมาตอบคำถามหลายต่อหลายครั้งแล้วว่า ทั้งคู่เป็นเพียงแค่เพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้น จนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทิมพิธาและแอฟทักษอรได้เดินทางมาร่วมชมละครเวที ดับเบิลยู เอ ที อี อาร์ เอฟ เอ แอล แอล เอ New Musical ที่โรงละครรัชดาลัยเธียเตอร์ งานนี้ทำเอาโซเชียลแตกตื่นอยากเห็นคู่นี้มีโมเมนต์ร่วมเฟรมกันอีกครั้ง ล่าสุดสาวแอฟได้มีการตอบถึงเรื่องนี้ในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองเทปวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกสิบหก หลังจากที่มีการอ่านข่าวของทิมพิธาแล้วด้านเพื่อนพิธีกรอย่างแพทณปภาและดีเจบุ๊กโกะ ไม่พลาดถามแม่แอฟทักษอรว่าได้เจอกันในงานกาล่าดังกล่าวหรือไม่ ซึ่งแอฟก็ได้ตอบว่า ไม่ได้รู้เรื่องเลย แอฟเป็นกาล่าละครเวทีของคุณบอยถกลเกียรติ แพท อันนี้โดยบังเอิญใช่ไหม แอฟบังเอิญค่ะ แต่ก็มารู้ทีหลังตอนหลังคุณทิมก็ทักมาว่าเอ้าไปเหรอสนุกไหมเสียดายไม่ได้เจอกัน ทีมงาน แค่ร่วมงานเดียวกันคนก็ฟินแล้ว บุ๊กโกะ ใช่แค่นี้ก็ฟินละ แพท แต่อยู่กันคนละช็อตเลยนะ แอฟ ไม่เจอกันเลยไม่ได้เห็นเลยค่ะ